น้องอยู่นี่ใช่ไหม
ครับ
นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวตอนที่ผมพาชมวัวแม่เหล่านี่จะให้จ่าตี้พาชี้ทีละตัวเลยเนาะเป็นตัวไหนตัวไหนตัวไหนเนาะ
ครับ
ตอนแล้ว100 กว่าตัว100 กว่าตัวนี่อยู่กี่ปีเลี้ยงอยู่กี่ปีถึงได้ขายออกไป
เกือบ100ตัวเนี่ยต้องอยู่ประมาณ
ตอนอยู่ประจวบนะ
ใช่ครับอยู่ก็อยู่หลายปีมันก็ขายไปขายไปสาม
คือทยอยขายไปเรื่อย
ขายเป็นแสนขายเป็นชุดไปชุดนี้แสน10ตัวแสนหรือว่าอะไรเนี้ย
อ๋อขายเป็นชุดไปเลย
เหมาชุดนี้10แม่ 5แม่10แม่ขาย
อ่า แล้วโลกแอร์นี่ขายออกไปเยอะไหมตอนอยู่ประจวบ
เยอะครับตัวละ15,000ผมขายตัวละ15,000 12,000
ประมาณเนี้ย
ครับ ก็มีดีบ้างไม่ดีบ้าง
แล้วแต่
ใช่ครับแล้วใครจับแม่ดีไปก็แพงน้อย
แล้วตอนโน้นอ่ะ ตัวดังๆลูกที่ออกจากคอกที่อยู่ประจวบนี่ มีตัวไหนบ้างลองไล่จำได้ไหม
ก็มี เงาดำลูกปิง
เงาดำเงาดำลูกปิง
ไอ หมนดำใบฟุกนั่นอ้าวโหนมปังก็คอกผม
มนดำ โอนขนมปัง
ดอกไหนดอกหิมะก็คอกผม
อืม
ใบฟุกดอกหิมะโหนมปังใบฟุก
อืม
หมุนดำคือใบฟุก
อืม
โหนมปัง ดอกหิมะ โหนดำใบฟุก
สามตัวใช่ไหมอยู่บ้านฟุกเนี่ยบ้านฟุกสามตัวเนาะ
3 ตัว สามตัวเราก็มีลูกอีแทบอีกตัวก็ชื่ออะไรเข้าไอ้ตัวไหนเคี้ยวๆไอ้ตัว4ตัวใบฟุก
บ้านฟุกอ่ะ
แล้วก็มาซื้อล่าสุดไปอีกตัว พ่อผมตั้งชื่อให้ดอกกระลอย5ตัวอยู่ใบไอเหว
อื
5ตัว
ม
ที่ว่าลูกว่าสอมดีนะมีชื่อ
อืม อืม
แล้วก็บ้านบางหยาดางดาลินนั่น
อืม
หลายตัว
เยอะ
เยอะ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 หลายตัวเป็น 10นะครับอยู่ตรงนั้นเป็น 10 ครับเป็น10 เป็น 10ก็ได้ว่าดังจน
เยอะเยอะเยอะใช่ไหม เยอะเยอะ เป็นสิบเป็นวัวดังๆอะนะ โอ้เนาะ
เรามีคนรู้จัก
จนคนรู้จักอะเพื่อง่ายจนคนรู้จักอะ
ครับครับทำให้คนรู้จักใช่ครับใช่ครับ
ก็หมายว่าคนก็รู้จัก วัวเราจากคอกจ่าตี้ก็มานานพอสมควรแล้วเนาะ
ครับครับครับนานหนา
นานนาน ว่าได้มาจากเราจ่าตี้เนี่ย
ใช่ครับใช่
นานแล้วเนาะเป็น10 ปีเหมือนกันเนาะ
ได้ ได้ครับได้
แล้ว ขายมาเรื่อยก่อนที่จะมาอยู่เพชร2 ปีก่อนเนี่ยเหลือกี่ตัว
ก่อนจะกลับมาอยู่เพชรเหลือประมาณ20แม่
20 แม่
ครับ
ไอ้20 แม่นี่ เราคัดไม่ขายคัดแล้วว่าลูก
ถ้าขายไป2แม่เราโหนมปังให้ที่ทำงานไปตัวแล้วเราเยเพชรให้คนที่ทำงานไปตัวให้ขายไป2แม่
อืม
แล้วก็ขายกลับให้ ไปบางหยาอีกแม่แดงๆนั่น3 แม่ขายกลับไป3แม่
อืม อืม
มันทำท่าเนื้อใหญ่อะ
อืม
แต่ตอนนี้เริ่มอยู่ตัวแล้วพอนี้พอดีเลี้ยงตัวอยู่
ก็
ได้
คือเป็นเหล่าที่เราคัดแล้วว่ามันวิ่งแน่นอน
ก็
ลูกออกมานี่มีผลงานทุกตัว
คือไปตัวผู้มันก็พอไปตั้งเพื่อนเขาได้มาอาศัยได้อะ
หรือพอได้อะเพื่อไง
หยุด8ตัว8ตัวในขานี่ต้องมีข้อผมอยู่ตัว2ตัวอะไรพวกนี้ครับ
โอ้โห โอ้ก็ไม่เบาเลยนี่ไม่เบาไม่เบาเหมือนกัน
เอาไปจะเขาได้เขาต้องนับแต่เขายังเอาไปเป็นเพื่อนในขานแปรตัวปลายอ่ะ
เออ เอ อก็คือเขาก็เห็นคอกเราดีอยู่วันเด้อเขาถึงเอาไปเข้าไปขานกับเขาอ่ะ
เอาไปแต่เขาได้
เออก็ถือว่าพอสมควรอะว่านะ
อาจารย์ใหญ่ ครับผมศิษย์มีอาจารย์ตอนนี้อาจารย์ใหญ่อยู่ไร่มากอีกคนเนี่ยคอยแนะนำคอยสอน
ถึงขนาดจัดลงไปในคานเขาได้เนี่ย อืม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 
อาจารย์ใหญ่ชื่อพิชิตช้างน้ำเนี่ยสอนทุกอย่างว่าวัวต้องทำอย่างนี้อย่างนี้
อืม อื มอืมอืมอืม
นี่พอสนุกสนุกก็แย่กันเรียนลูกศิษย์สู่อาจารย์อะไรพวกนี้เขาก็หัวเราะกันก้าคนนู้นแหละ
อืม อืมอืมอืม
ครับ
เออลืมถามนิดหนึ่ง ตอนเล่นลืมถามเรื่องการเล่นโบราณเล่นโบราณก็ตั้งแต่เด็กๆมั้งตั้งแต่
ก็
เล่นทั้งหมดนะเนาะญาติญาติคนเพชรคนเพชรอ่ะ
บ้านผมพ่อแกพ่อใหญ่คือพ่อแก
อืม
ก็ชอบวัวปู่ก็ชอบวัวพ่อก็ชอบวัวผมก็เลยชอบวัวแต่คนอื่นเขาก็ได้ชอบกันนะพี่น้องพี่ครับพี่น้องมีใครเขา
อืม เหรอ ไม่มีใครเล่นหนูไง
ก็มีหน้าชายพี่น้องพอชอบทุกคนเขาก็หยุดอยู่
โอ
ครับสองคนเขาหยุดเขาเล่นคนอื่นเขาได้เล่นเขาเป็น
้ อืม แล้วทุกวันนี้มีใครเล่นบ้างที่
มีผมคนเดียว
ตอนนี้ <laughs> ตระกูลนี่เรียนจาตี้คนเดียว
ตระกูลพอผมมีผมคนเดียวมีผมคนเดียว
เหรอ
ครับ
โอ
มีผมค้นเดียว
พูดง่ายเราก็ผูกพันมานานอ่ะผูกพันมานานแล้วก็มีเราด้วยพูดง่าย
ครับ
เรามีเราด้วยก็เลยอ๋อ
เพราะว่า วันศุกร์วันเสาร์ผมมีว่าหลานมันเป็นยากไปเที่ยวไปดู
ไปเที่ยวไปสนุกอ่ะพูดง่ายพักผ่อนน่ะ
มีเพื่อนคุยมีความสุข
เออ อืมนะอืม
ครับ ไปหาเพื่อนคุยยิ้มเฮฮากันมั้งอะไรกันมั้ง
อืม เป็นกีฬาพื้นบ้านเราอะเนาะกีฬาพื้นบ้านเราวัวลานอ่ะ
ครับครับ
อืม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 แล้วตอนนี้ มีวัวลานของจ่าตี้ไหมตอนนี้
มีครับมีอยู่สามตัวสี่ตัวแต่บ้านมีอยู่อย่างที่สองมีสองตัว แล้วก็ เราสามแทบวินเทจที่บ้านไข่นุ่ยเขาจับมาให้มันซื่นเป็นของมันเกิดอีกตัวอย่างไรอยากเอาหมาอย่างเล็กจะได้ตอน
อืม
แต่นี้ก็เกิดมาอีก3-4ตัวตัวผู้
ตอนนี้ก็คือที่ว่าเอาไปเล่นลานได้กี่ตัวมีกี่ตัวตอนนี้ที่เอาลงสนามได้
สี่ครับ
สี่ตัว
ครับ
อืมอืมก็มีตัวชื่ออะไรบ้าง
มีไอ้กาดำ
กาดามครับ
ของไข่นุ่ยเขา
อืม
ผมค่ายเขาไปแล้วผมก็เอากลับมาเรียกให้เขา
อ๋อ
ครับแล้วก็มี ภูนิมิต
โอลิมิต
แล้วก็ไอ้มุย
ไอ้มุ้ย
มีไอ้มุยหางสั้นไอ้มุยหางยาวครับครับ
อ๋อ อืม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 ก็สี่ตัว
อยู่ในบ้านครับ สี่ตัวครับ
อืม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 อายุวัวประมาณเท่าไหร่สี่ตัวเนี่ย อายุเท่ากันไหมหรือว่า
ไอ้กานี่ประมาณ5-6 ปีแล้วครับ
5-6 ปีแล้วก็
กำลังเล่น
กำลังเล่นนะ
ครับไอ้ตัวนั้นก็วัวประมาณ2 ขวบ
อ๋อก็รุ่นเล็ก
รุ่นเล็ก
รุ่นเล็กรุ่นกลางไปเลยนะ
ครับขาย2 เล่ม 4 เล่มตัวไม่ดังท่าทาย
ผลงานสี่ตัวผลงานตัวไหนดีสุด
ก็ไอ้ด่างมันงานปิดทองทำรองหลังวัด ที่ไอ้แช่มหลานเคยเขายืมไปทำรอง
อืม เป็นไงมั้ง
ขึ้นเดิมพัน10,000 บาท4 รอบครับนอกนอน
เหรอ
ครับ
อืมโอ้ก็ถือว่าพอสมควรเนาะเก่งเก่งเก่ง
ก็ ยิงที่แรกก็สอบเก่งแล้วครับก็สอบไปสอบมามันก็ดีขึ้นเรื่อย
อืม เหรอ ดีขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่ครับ
อืมแม่เขาก็อยู่ในนี้ทั้งหมดเนาะ
แม่อยู่ในนี้ครับแม่เขาก็ยืนย้ายเอื้องอยู่นั่นน้องเกิดแล้วน้องเกิดเมื่อวันเด็ก
อืม อื
ไอ้แดงน่ะน้องมัน
มอืมอืมอืม พวกลูกเกิดพวกเนี้ย มีตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัวนะปัจจุบันเนี่ย
ตัวผู้ที่เกิดมามีอยู่3ตัวครับตัวเมีย4เกิดปีนี้เกิดมา7แล้วครับ
ทีนี้7ตัวแล้ว
ครับ
แล้วตัวนี้เอาไว้เล่นเองใช่ไหมพวกเนี้ยหรือยังไง เยอะ
ใครซื้อก็ขายได้เพราะราคาถูกใจอ่ะ
อ๋อแล้วเมื่อกี้คิดว่าจะเอาไว้เล่นเอง
<laughs> ก็
แล้วแต่
เขาไม่ เขาก็เลี้ยงกันทุกคนเพราะบางว่าคนแต่ว่าก็ต้องให้เจ้าของพ่อวัวเขาต้วง
อืม แล้วเราชุดนี้นะพ่อวัวที่ไหนก่อนที่จะมาเป็น ตัวนี้เป็นพ่อวัวใหม่เนาะ
ตัวนี้เพิ่งไปยืมบ้าน
ได้ยังมานานยัง
ลุงมาบ้านใครนุ้ยมาครับ
ได้ด้านยัง
เพิ่งเอาหมาได้2 วันว่าแม่วัวมันเฉิงมันเป็นลูกพ่อวัวตัวเก่าเดี๋ยวพ่อมันขึ้นลูก
อ๋อ แล้ว
ผมว่า
แล้วพ่อวัวตัวนั้นอยู่ไหนตัวนั้น
อยู่ในบ้านครับ
อ๋อก็ยังเป็นของจ่าตี้พวกไง
ใช่ครับ
อ๋อก็คือแยกเขาออกไปว่านะ
เดี๋ยวเอาหมาไปเดี๋ยวฟิตกันเข่าหัก
ก็เลยแยกออกไปก็เอาตัวนี้มาเป็นพ่อพันธุ์
พอพันเดี๋ยว
2 วันที่ผ่านมา
วันสองวันนี่ก็จะเอาไปคืนลุงเขาแล้วเพราะว่าแม่วัวได้แม่วัวเขาเชิง เดี๋ยวพอ
โอ้แล้ว มันเชิงได้กี่ตัวแล้วมา2 วันเนี่ย
น่าจะเชิงไป2แม่นะครับ
อ๋อ
ตามเห็นมันเฝ้าอยู่อีโผโดนไปเลยท่า
อื
มันเฝ้าอยู่
ม เอาแค่สองแม่ก็เดี๋ยวก็คืนเข้าไปเหมือนเดิม
เดี๋ยวเก็บไปคืนเขาบ้านนู้นเล็กเนี่ย ไรมากนะครับ
อ๋อก็อยู่ตรงไรมากไปใกล้ตรงนี้ ก็คิดว่าจะเอาไว้นานนะไว้แค่วันสองวันหรือว่า
ไม่เดี๋ยวพอเชิงผมก็เอามาใหม่เพราะว่าผมจะเอาพ่อตัวเก่าทับแม่เก่าๆผม
อ๋อก่อน
เพราะว่าเป็นลูกตัวเก่าเนี่ยเดี๋ยวเอาไอ้นี่ขึ้น
อืม อื
เพราะไอ้นี่ลูกกำลังฮอตเลยตอนเนี้ย
ม เลอใช่มากเลยนะ
อะไรมากเลยกำลังฮอตเลยไอ้โผไอ้ยอดเนี่ยไอ้ลูก
ไอ้รอบลูกวิ่งใช่ไหม
เก่งไอ้ลูกเก่ง
เป็นเหล่าที่ไหนไม่รู้มา
เขาซื้อมาจากเมืองกาญนะครับ
อ๋อเอาบางการ
เจ้าของชื่อ
เราลูกเล็กกว่าไหมล่ะ
ไม่รู้ครับเขาซื้อจากเมืองกาญเขาซื้อ
จากวัวจากการเอาเพิ่งง่าย
50,000 60,000นะครับซื้อ
อืม
เสียดซื้อตั้มท่าเหลือมั้งเตะท่าเหลือหรือตั้มอะไรผมจำได้เนี่ย
ก็คือวัวจากการเนาะ
นะครับครับ
วัวจากการพ่อพันธุ์จากการ
พ่อดางรถเบนซ์นะผมเขาบอกว่าพ่อดางรถเบนซ์เสียบานบ้านไร่อ่ะ
เหรอ เหรอ
ครับ
เออเราเขาก็ดีนะ
ดีครับ
เออเราก็ดีใช้ได้เลย
แล้วก็ไอ้นั่นอีกเขาว่าพ่อไอ้จุดสะพานเล็กกับลูกไอ้นี่แหละ
เหรอ
ครับเขาว่าเขาเล่ากันมานะ
เขาเล่ากันมานะ
ผมก็ฟังเขาไม่ที
อืมอืมอืมก็ถือว่าเป็นพ่อวัวที่ให้ลูกที่ใช้ได้เนาะ
ครับ
ลูกเก่งอ่ะลูกเก่งก็ถือว่าเก่ง
เอาผมยืมลุงเขามาว่าซึ่งเดี๋ยวจะเอาไปคืนเขา
2-3 วันก็คืนเขาเนาะ
น่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือนี้นะครับเดี๋ยวแม่วัวเขาเชิญ
อืมอืม
เขาเลี้ยงดีเขาเห็นคนเขาให้กินอาหารตอนเย็นๆมันสมบูรณ์
อืม
เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวจะเข็นไป
อืมอืม อืมครับครับ
จับง่าย
อืมอืมอืม คือลูกวัวตัวเนี้ยถ้าท่านไหนสนใจก็ ปติดต่อมาดูกันได้เลยเนาะ
ครับขาย
อืม
ทุกคนผมขายทุกคน
ขายทุกคน
ครับ
อืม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 
เดี๋ยวจะหาว่าผมยิ่งอะไรผมขายทุกคน
ขายทุกคน
ครับ
อืมราคาตรงกันก็ขายกัน
ขายครับขาย
ขายตรงนี้นะครับ
แต่ตัวเมียก็อาจจะ ขายยากหน่อยแต่ชี้ตัวนะ
ถ้าชี้ตัว
ครับ
อืม
ก็อย่าขายนะตัวเมีย
ถ้าอาจจะเก็บไว้เป็น
ขายให้พวกจริงๆขาย
ขายอืมจะเก็บไว้เป็นเหล่าเนาะ
ครับ
เป็นเหล่าต่อเนื่องกันไปอีก
ไม่ดีก็ขายเนื้อไป
อืมอืมอืม 10-20ตัวนี่ ก็ถือว่าเป็นเหล่าดีๆนะ
มันครับก็มี
เหล่าดีๆอ่ะ
ติดเนื่องมีไปพูกนอกได้มั่ง
อื ม มีเหล่าที่ว่าในนี้มีเหล่าดังๆที่อย่างที่เขารู้จักกันไหมเราหน้าป้อมเรา ตะจีนนะป้อมเราตะจีนอะไรนะ
อ๋อ
เราตะจันเราพวกนี้มีไหม
เนี่ยครับผมอีกจุดเนี่ยเราเขียวก็ยาก เขาก็ว่าเจ้าของก็ว่าเราตะจันผมไปสื่อมาจาก น้ำผมครับแม่ดูซอยตันอ่ะ
อืม
ตอนนี้ไปอยู่บ้านบางฮัดอ่ะแล้วก็อีโผน้องสาวมัน
อืม อ๋อตัวผมว่าเราตะจันใช่ไหม
ครับอีแพทย์เขาก็ไม่เชื่อเราตะจันผมก็สื่อมาจากคอกลุงมาด
อืม
คอกจามาดก็เซียนแล้ว ผมเรียกเขาลุงเรียกตามลูกชาย
อืม อืม
ซื้อมาเล็กๆหมื่นพัน
อ
อีแทบื
ม
ผมก็ซื้อแผงเขาว่าผมพ่อปั้นเขาก็เอาหมื่นพันนั่นแหละ
อืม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  ครับเดี๋ยวตรงนี้ก็เดี๋ยวจะให้ทางจาตี้นะ อาชี้แต่ละตัวเลยว่าแม่เราตัวนี้มีลูกยังไงผลงานเป็นไงเนาะ
ครับครับ
ครับครับ